แนวทางการจัดการเรียนการสอน PISA โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล โดย นายอภิดล สิงห์สาธร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ได้จัดทำแผนดำเนินการขับเคลื่อน ในการยกระดับผลการทดสอบ PISA สองพันยี่สิบห้า โดยกำหนดนโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ ในการส่งเสริมสมรรถนะ ความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมิน PISA เนื่องจากสภาพปัญหาของเด็กไทยในการสอบ PISA มีผลการประเมินในระดับต่ำ ด้วยความไม่คุ้นเคยกับระบบการสอบแบบ Computer Based Assessment และกระบวนการคิดแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมินของ PISA ไม่สอดคล้องกับระบบการจัดการเรียนรู้ รวมถึงศักยภาพด้านการอ่านของนักเรียนไทย ที่ไม่สนับสนุนต่อการทำข้อสอบ ที่ใช้สถานการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริง จึงทำให้ความสามารถของนักเรียนไทย ปรากฏไม่ทัดเทียมกับนานาชาติ ประกอบกับการสอบ PISA สองพันยี่สิบห้า จะเน้นการประเมินความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์เป็นหลัก และมีการประเมินเพิ่มเติมด้านการเรียนรู้ในโลกดิจิทัล ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล เกิดการเตรียมตัวและมีความพร้อมสำหรับการทดสอบ PISA สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึง ได้มีการพัฒนาทักษะในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และคุ้นเคยกับระบบการทดสอบในรูปแบบ Computer Based Assessment กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม จึงได้พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม PISA สองพันยี่สิบห้า ขึ้น ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนโยบายจุดเน้นในการขับเคลื่อนการยกระดับผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือ PISA ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือ PISA สองพันยี่สิบห้า โดยกำหนดแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ภายใต้กิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการ PISA สไตล์ สองพันยี่สิบห้า สอง เปิดทำการเรียนการสอนรายวิชาเพิ่มเติม PISA สไตล์ สองพันยี่สิบห้า รหัสวิชา ว สองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง พัฒนาหลักสูตร PISA Style ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายจุดเน้นในการขับเคลื่อน การยกระดับผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือ PISA ของสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดโยงตามคู่มือการเตรียมความพร้อมการประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม สี่ ด้านการนำหลักสูตรไปใช้ ประเมิน และพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม PISA Style สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล เป็นหลักสูตรเชิงบูรณาการ ครอบคลุม สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ตามแนวทางการพัฒนาความฉลาดรู้ของ PISA ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โดยมีวิสัยทัศน์ เพื่อนักเรียนเกิดการเตรียมตัว และมีความพร้อมสำหรับการทดสอบ PISA สองพันยี่สิบห้า และเกิดการพัฒนาทักษะในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และคุ้นเคยกับระบบการทดสอบ ในรูปแบบ Computer Based Assessment ตามแนวทางการประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า โครงสร้างรายวิชาเพิ่มเติม PISA Style สองพันยี่สิบห้า ว สองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ประกอบด้วย สิบเอ็ด ผลการเรียนรู้ สี่ หน่วยสาระวิชา จำนวน ยี่สิบ สัปดาห์ คิดเป็นเวลา สี่สิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งภาคการศึกษา โดยยึดโยงกิจกรรมการเรียนรู้ตามคู่มือการพัฒนาความฉลาดรู้ของสพฐ จำนวน สิบเจ็ด เล่ม ทำกิจกรรมการเรียนการสอนทุกวันอังคาร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล โดยการกำกับดูแลของครูผู้รับผิดชอบ สาม โดเมนหลัก นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ยังได้นำชุดการพัฒนาความฉลาดรู้ ไปบูรณาการสอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้ ในรายวิชาพื้นฐาน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณในการแก้ปัญหา ตลอดจนนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล ขอขอบคุณค่ะ